ว้ายทุกคนมีคนแอบมาบอกรักนะคะ ลูกสาวเราค่ะ หนุ่มที่ไหนฟังเสียงจำได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวให้ฟังแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเมาส์กันค่ะ เขินแทนแล้วเนี่ย
I met Lisa when she was really little, and now she became a superstar, and collaborate together is really special, and it means a lot to me. Love you, Lisa. Love you, Lisa. Love you, Lisa.
แหมบอกรักกันแบบแมนๆแบบนี้เฉลยเลยละกันค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ไม่มีใครนะจำไม่ได้สำหรับเสียงนี้นะคะ เสียงของโอปป้าสุดที่รักของเรานั่นเอง โอปป้าแทยังเขาก็ช่วงนี้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องลิสบ่อยๆ เพราะว่ามีผลงาน collab กันนะเนาะซึ่งพี่แทยังค่ะเขาก็บอกว่าผมเนี่ยเห็นลิสมาตั้งแต่ตัวเด็กๆเล็กๆอย่างนั้นเลยนะคะ จนมาถึงวันที่น้องเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นซูเปอร์สตาร์ก็เลยจัดซูเปอร์คาร์ให้หนึ่งคันอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ พี่เขาบอกว่าแหมลิซ่าจะมารถธรรมดาก็ไม่ได้ เพลงเรามันก็ต้องแลมโบไปเลยนะคะ ผมเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กๆ จนวันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็การ collaboration ครั้งนี้นะคะอ่ะพูดอะไรคะ พูดซ้ำไม่ได้ไหมทำไมต้องพูดได้ยาก collab ก็พอนะ collab <laughs> การร่วมงานกันครั้งนี้ก็เลยเป็นแบบเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผมนะคะ รักเธอลิซ่า โอ้ยเป็นยังไงล่ะ พี่ชายบอกรักน้องแบบแมนๆแบบนี้ มันโคตรจะเท่เลยทีเดียวนะคะ คือต่างคนต่างปลื้มกันว่างั้นล่ะค่ะ ช่วงนี้พวกเราก็จะดื่มด่ำกระอักเลยนะคะ นอนตะแคงหูซ้ายหูขวาความสุขก็ไหลออกหูกันแล้ว เพราะว่าสองพี่น้องค่ะเขาผัดกันอวยอยู่นะคะ ช่วงนี้น้องลิสก็อวยขอบคุณพี่โพสถี่ๆนะคะ ส่วนพี่แทยังก็ออกสื่อที่ไหนมีไมค์มาจ่อปุ๊บ ต้องมีชื่อนะคะ LALISA นะคะลาลิสาอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งพี่เขาก็บอกแล้วว่าแหมทุกอย่างมันนะ เปลี่ยนไปไวเหลือเกินทุกคนเห็นลิซ่าตั้งแต่ตัวจิ้วๆนะคะ จนมาตอนนี้เป็นระดับซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนะคะ เชื่อว่าเหตุผลที่พี่ทายังเลือกลิซ่าเนี่ยไม่ใช่แค่น้องเก่งอย่างเดียวหรอก หรือว่าแบบความ dance นี่คือเป็นเลิศในปัตตภีนะ แต่ว่าแอดว่านิสัยก็มีส่วน เราคงไม่เลือกใครมาร่วมงานใกล้ชิดถ้านิสัยไม่โอเคนะคะ แต่น้องลิสเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายนะ น่ารักนะคะ จากวันนั้นตอนตัวเล็กๆ จนวันนี้ถึงเป็นซุปตานะ แต่ก็ยังเคารพนับถือพี่เขานะคะ คือ เชื่อว่าลิซ่าเนี่ยจะมองทุกคนเนี่ยที่เป็นแรงบันดาลใจนะ เป็นครูของน้องนั่นแหละ จนมาถึงวันนี้แม้น้องจะสามารถเป็นครูได้ด้วยตัวเองแล้วก็ตามนะคะ แต่น้องก็ไม่เคยทิ้งร่องรอยความสำเร็จ เพราะว่าความเป็นศิลปินมืออาชีพเนี่ยแรงบันดาลใจนี่คือสำคัญมากนะทุกคน มันไม่ใช่แค่ฝึกไปวันๆให้เก่งนะคะ ถ้าเราไม่มี inspiration เนี่ยเราไม่สามารถจะอดทนกับการ train อะไรได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็รู้เลยว่าลิซ่าก็คือปลี เกือบดีนะ เมื่อกี้คำพูดสวยหรูมากนะ ก็บอกว่าแม้แต่สวยหรูนี่คือเรื่องจริงนะทุกคนลิซ่าก็คือปลื้มพี่เขานะคะ และนี่ก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดค่ะ ที่พี่ทายังเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงน้องสาวสุดที่รักคนนี้นั่นเองนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกับ LisaWay คลิปหน้านะคะทุกคน bye bye จ้า